ข้อสอบเก่านี้สำคัญมากนะนะครับคือคือถ้าเราเก่งมันก็ไม่ต้องสนอยู่แล้วแหละข้อสอบเก่าแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเราอาจจะ <laughs> ไม่ได้ไบรท์มากมายนักแต่เราต้องการเอาตัวรอดใช่ไหม
มีเวลาน้อย มาถึงมาถึงคำถามสุดท้ายเลยอาจารย์ติ๊กคำถามยอดที่แบบว่า
อ่ามีเวลาน้อย
ยามคับขันจริงๆอาจจะเป็นแบบให้อาจารย์ติ๊กแนะนำได้ไหมสมมติว่าอย่างนี้เราเรา ต้องสอบพรุ่งนี้ละแต่เราเพิ่งจะเริ่มต้นอ่านด้วยเหตุผลใดก็ตาม อาจจะด้วยผลเวลาน้อยด้วยผลงานยุ่งขี้เกียจเหตุผลร้อยแปดพันประการเนี่ย จะเอาตัวรอดในยามคับขันเนี่ยอาจารย์ติ๊กมีคำแนะนำยังไงบ้างสมมติว่าคืนสุดท้ายก่อนสอบเนี่ยควรจะต้องทำเต็มตัวยังไงบ้างสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเลยครับ
ครับ อ่า ครับ อ่ะสมมติว่ามา ถ้ามาเริ่มอ่าน คืนเดียวก่อนสอบใช่ไหมฮะสอบปอเอกนะ
อืมปอโทด้วยก็ได้ปอโทด้วยก็ได้
อันนี้อันสิ่งที่ต้องทำ เอามา
คำแนะนำเดียวกัน
สิ่งที่ต้องทำอันแรกก็คือว่าทำใจ
ต้องใจใช่
เพราะว่าถ้าเกิด ถ้าอ่าน เลคเชอร์ก็ไม่ค่อยเข้าเรียนแล้วมาอ่านคืนเดียวได้ก่อนสอบแล้วผ่านเนี่ยนะ
อืม
แสดงว่าหนึ่งแล้วเราเราอัจฉริยะ สองคือ
อืม
<laughs> มหาลัยเราไปเรียนนี่มันไม่ได้มาตรฐานเลย <laughs> ทำไมมันง่ายขนาดนั้นเนี่ย
อ๋อ
คราวนี้อ่ะถ้าเกิดว่า
ต้องต้อง
หนึ่งเลยถ้า อ่านไม่ทันนะผมอ่านเลคเชอร์อย่างเดียวก่อนเลยมีเวลาแค่เลคเชอร์ก็อ่านแค่เลคเชอร์นั่นนะ
ไม่ทัน อืม อันนี้นี่สำคัญเลยนะอย่างน้อยก็ต้องผ่านเลคเชอร์อะหนังตัวหนังสือก็อ่าน อาจจะไม่ทันจริงก็ก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการอ่านเลคเชอร์เป็นหลัก
ใช่ ใช่แล้วก็ เวลาน้อยอีกผมคิดว่าแต่ละคนเวลาเรียนเนี่ย ก็จะต้องมีเพื่อนใช่ไหมเพื่อน
อ๋อให้เพื่อนช่วยติวได้ได้ไหม
เพื่อน ช่วยติวหรือว่าให้เพื่อนช่วยเล่าให้ฟังบางบทอ่านไม่ทันนะให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยดิว่าไอ้บทเนี้ย ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงไหนหลักๆคืออะไร
เราก็ไปต่อยอดเอา
ไปต่อยอดบางทีมันไม่ทันไงอ่านไม่ทันให้เล่าให้ฟังหน่อยบทเนี้ยห้านาทีนะอะไรหลักคืออะไร
โดยเฉพาะช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนสอบหนึ่งชั่วโมงก่อนสอบนี้เป็นช่วงเวลาทองคำเลยไหมครับอาจารย์
ก็ <laughs> ใช่ใช่ครับใช่ครับนั่นก็คืออันนี้คือเอาตัวรอดแล้วนะเออเพราะฉะนั้นเวลา
อืมการต้องผันจริง
คือว่าเป็นวิชาบรรยายนะวิชาคำนวณผมว่าน่าจะจอดสนิทนะถ้าเกิดมาแบบหนึ่งคืนก่อนสอบนะแต่ว่าวิชาบรรยายมีสิทธิ์ลุ้น
อืม อ่าบรรยายอาจจะเทคนิคนี้ไปใช้ได้
ใช่เช่นเช่นสมมติว่าหลักใช่ไหมสมมติว่าหลักการตลาดอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือว่าหลักการตลาดอย่างเงี้ยครับ เอ๊ะมันก็มีตำราเล่มใหญ่โตแต่หลักมันคืออะไรเช่นถ้าเป็นสมัยก่อนเรียนการตลาดเขาก็จะเรียนว่าเออ
สี่ที่
สี่พี ห้าพี บางคนก็เก้าพี
ที่เหลือก็ไปโม้เอา
ถูกไหม ไปโม้เอาใช่งั้นเราเราเอาหลักเนี่ยมาประกบ